สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านนะครับผม วันนี้เจอกันอีกเช่นเคยครับกับช่องตกปลาเล็กๆครับผม Mr_Jiw Fishing นะครับผมวันนี้ก็ พามาตกปลาคลอง5นะครับคลองหลวงแต่ว่าเป็นหมายใหม่ตัวนี้ยังไม่เคยมานะครับ มาครั้งแรกเหมือนกัน ก็ไปดูไปลุ้นกันว่าพวกผมจะได้แต้มได้ตัวไหม วันนี้ก็มากับทีมงานครับผมทีมงานเดิมครับเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศรอบๆกันเลย ครับผมอันนี้คือบรรยากาศรอบๆหมายนะครับผมวันนี้ก็มากับนายศแล้วครับนี่ครับนายศอยู่ข้างๆนะครับผม
สวัสดีครับ
แล้วก็ฝั่งนี้ผมจะลงเบ็ดเสร็จแล้วครับตัวนี้ครับ แล้วก็นายศจะลงอยู่ฝั่งนู้นครับฝั่งตรงข้ามครับผม ก็ บรรยากาศ ก็ถือว่าโอเคครับวันนี้ หมายก็สวยครับบรรยากาศก็ดี ก็รอดูรอลุ้นเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมไปลุ้นกันเลยครับผม นายศเปิดประเดิมแต้มแรกเลยครับผมกินเร็วมาก โอเคจะเป็นปลาอะไรครับไปดูครับผมใส่น่าจะสวยครับปลานิลครับผม โอ้สวยด้วย เอาที่ต่างไหมนายศ โอ้เกี่ยวอยู่เกี่ยวครับโอ้ ใส่แรกก็ประเดิมไซโบเลยครับผมสุดยอดครับผม แต้มนะครับผมปลาตะเพียนครับผมนายศเป็นปลาขยงนะครับ ตัวสวยๆเลย ก็รอดูรอลุ้นต่อไปครับผม นะครับนายศ ปลานิลครับ ใส่สวยๆครับท่านผู้ชม กินห่างแต่ว่าใช้ได้ครับผม
แอบไปเอาไม่บอกกันเลย
โอเคครับผม กินนี้แล้วครับผม จะได้ตัวไหม ลุ้นกันครับ น่าจะ หลุดครับผม แต้มแล้วครับของน้ำมินครับผมเป็นปลากระมังครับใส่โบโบเลย สุดยอดครับ
โอ้ยไข่บจักเต็มท้องเลยอันนี้เลย
แต่ของผมกำลังนิ่งครับช่วงนี้ โอเคครับฝั่งนู้นไปแอบกินตอนไหนครับ
ได้กำลังซักผ้าแล้วงานนี้
น้าต้นจะเป็นคนวัดให้ครับผมเดี๋ยวไปดู
ไม่อยู่อ่ะ
นิ่งไปแล้วครับผม มาแล้วครับท่านผู้ชมอีกแต้มหนึ่งครับผมเป็นปลาหมอตะกับนะครับผม ไม่รู้มายังไงสุดนี้ครับผมก็รอดูครับ มาแล้วของนายศครับไม่รู้ว่าจะอยู่ไหมรอดูครับท่านผู้ชม แต่ของผม เงียบครับ รอดูครับโอ้มาครับมีตัวครับผม ใสสวยด้วยครับ ใสสวยด้วย มาอีกแต้มนะครับใสงามๆครับผม เลยครับผม หรือว่าโอ้ใสสวยครับสุดยอดเลย รอดูตัวใหม่ครับ น้ำมินก็ได้ครับฝั่งนู้นครับผม เงียบแต่ผมคนเดียวครับผมหอน้ำมินกินแล้วครับผม โอ้โห มาแล้วครับน่าจะได้ตัวปลานิลครับผม ใสสวยๆได้อีกแต้มแล้วครับผมฝั่งนู้น เดี๋ยวกินดีครับผม รอดูรอลุ้นกันครับ ผู้ชม ปลาอะไรไปดูครับ ในไซส์สวยอีกครับผม โอ้โห ปลากระมังครับ ไซส์ใหญ่เลยตัวนี้ครับ มาแล้วครับผมสุดยอดครับผม มีตัวโบโบครับนายศวันนี้ครับ ก็รอลุ้นรอชมตัวต่อไปครับ ว่า วันนี้ผมจะเจอปลาไหมครับวันนี้ ไปลุ้นกันต่อครับ ผู้ชมครับฝั่งนู้นกินดีแล้วครับผม ฝั่งนามิน โอ้ปลานิลครับใสงามอีกแล้วครับผม
ตายตาย
กินดีแล้วครับผมของนามิน
ตาย
สองคันครับผม เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆครับรอบนี้ ดูนะครับผม ปลานิลครับตัวแรก อีกคันหนึ่งครับผม อีกสองคันติดเลย โอเคไม่รู้จะเป็นปลาอะไรโอ้ปลานิลเหมือนกันครับ อ้าวสองแต้มติดครับผมโอ้วันนี้ฮอตอยู่คนเดียวครับวันนี้ สุดยอดเลย อันนี้หมายครับจุดที่น้ำมินลงครับผม แล้วจุดที่ผมลงกับนายศก็ถัดไปฝั่งนู้นครับผม แต่จุดเนี้ยถือว่าค่อนข้างกินดีครับผม ก็ไปลุ้นกันต่อครับผม
ว่าทิ่มแบบหัวซักหัวขวมบ่ดี มันตลอดบ่ดี
มันหยอกมันหยอกแม่
งัดทั้งงัดหลด
มันเล่นเลย
บ่ดึงเข้ามาวิ่งไหน
มันหยอก
โอ้ปลาขยง นี่ นินด้วย ไอ้ยะ ไอ้
โอ้ย
ยะ
มานะพันนะ โอ้โห มาแล้วครับท่านผู้ชมกว่าจะกินแต่ละตัวนึงผมนี่ยากเย็นแสนเข็ญครับผม พอดีน้าตึง
สวิงมาด้วยดิ
เข้ามาด้วยครับผมนายศขอสวิงหน่อยนายศ
นึกว่าถือสวิง
ขอสวิงครับผมไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไรครับตีลงไม้แรกเอาเลยครับผม รอดูครับ โอ้วิ่งเลยครับเนี่ย เล่นเบรกนิดนึงนะ รอดูครับผม รอลุ้นรอลุ้น เข้าป่าแล้วครับ ปลาอะไรไม่รู้ครับดูครับ น่าจะใหญ่ครับ รอลุ้นครับ โอ้เฮ้ย
ไม่ใช่
ปากกาครับปากกา ปากกาครับ ใหญ่เลย รอดูครับ
มานี่นะตึง
น้ำกระจายครับ
เดี๋ยวพันยา
โอเคครับเดี๋ยวช่วยกันครับช่วงนี้ ช่วยกันช่วยกัน รอดูครับ ปากกาใหญ่ครับ แล้วครับมาแล้ว ใจเย็นใจเย็น
ปลาเพี้ย ปลาเพี้ย ระวัง
อ้าวเป็นของ
ขึ้นมา
เราแล้วครับขึ้นน้ำแล้ว โอ้ดูไซส์ครับผม สุดยอดแล้วครับ ตัวแรกครับผมของน้าตึงเพิ่งมาถึงครับ นี่ครับผม นี่ก็ใส่โบ้เลย โอ้โห สุดยอดนะ เนี่ยครับผม
อ้าวนายก
ผลงานน้าตึงครับตัวนี้
ของ
โอ้สุดยอดครับ
มันหมานครับ
ท่านผู้ชมนะตอนนี้ก็เวลาประมาณบ่ายโมงนิดๆนะครับจะไปบ่ายสอง บรรยากาศครับผม โน่นครับผม มืดมาเลยครับผม แต่ปลาก็ยังเงียบๆอยู่ครับช่วงนี้ ตอนนี้เรากำลังทำกับข้าวนะครับผม นี่ครับผม ปลาเผาครับผม ตกปลาก็ต้องกินปลาครับผมชมครับตอนนี้ฝนกำลัง ตกหนักเลยครับผม อยู่ฝั่งโน้นครับผมขอดูครับ ครับหลังจากฝน ตกแรงไปหยุดครับตอนนี้ปล่อยๆครับผมอันนี้ก็เราก็สู้กันต่อครับ ฝั่งนั้น ช่วงฝนตกปลาก็กินดีนะครับผม รอดูรอลุ้นแต่ว่าไม่ได้ถ่ายให้ท่านผู้ชมดูครับ
ยังอีกยังอีกยังยัง เฮ้ย มา ไงนี่คมหน่อยเว้ยคมหน่อยฝั่งนี้เอ้ย
เอาขึ้นเลย
หลังก็คม
หมายแต้มนะครับฝนตกครับก็ยังกินครับ โอเคครับของนายศกินแล้วครับโอ้โหอยู่ไหมครับน่าจะอยู่ครับรอดูตัวครับ ปลานิลครับผม ฝนตกปลากินดีครับอย่างนี้ก็อยากให้ตกครับถ้างั้น
เล็กใหญ่แล้วเอาไว้ก่อนดูก่อน
เก็บให้หมดครับวันนี้
สองคันเลยคันนึงเก็บก่อนไปจ้ะ
กิน2 คันเลยครับผม
แต้มไว้ก่อนเอาแต้มไว้ก่อน
แล้วครับผมของน้ำมินปลาอะไรครับ โอ้ปลานิลครับสวยงามครับผมหลังจาก ฝนตกหนักปลาก็กินดีครับผม ของนายศ ปลานิลใสงามครับผม สุดยอดครับผม
ดึงก็
เฮ้ยท่านผู้ชมตอนนี้ก็เวลาประมาณบ่าย 3นิดๆนะครับผม ฝนหยุด ปลาก็หยุดไปกับฝนครับผม แล้วก็ตอนนี้ฝั่งนั้นครับผม เสื้อสีแดงก็จะเป็นนายศครับยืนเยอะครับผม มาตกด้วย แล้วก็วันนี้ทีมงานมาเยอะครับผม 4-5 คนครับผม เดี๋ยวรอดู บทสรุปสุดท้ายครับ ว่าเราจะได้ปลาเยอะ หรือปลาน้อยขนาดไหนนะครับผม ไปลุ้นกันต่อครับท่านผู้ชมเวลายังไม่หมด ผู้ชมครับมาอีกแล้วครับผม ปลากระมังครับใส่งามๆครับผม สุดยอดครับ ผู้ชมครับตอนนี้ก็เวลาประมาณ 4 โมงนิดๆนะครับผมได้เวลากลับบ้านแล้วเดี๋ยวผมพามาดูปลารวมครับผม ว่าใครจะได้ปลาเยอะปลาน้อยขนาดไหนครับผม อันนี้ครับผม อาจจะให้ดูครับ อันนี้จะเป็นปลาของผมนะครับ ก็ วันนี้ฝนตกด้วยฟ้าปิดด้วยครับผมได้แค่นี้ก็ถือว่ายัง ได้ทอดครับผม แล้วก็ ฝั่งนี้ครับผมอันนี้จะเป็นของนายศครับผมหลังจากทำกินแล้วด้วยครับเดี๋ยวผมจะพามาดูอีก2ท่านนะครับผม ก็จะเป็นของ น้ำมินครับผมแล้วก็ ของน้าตึงนะครับผมเดี๋ยวพามาดูคนที่หมานสุดวันนี้นะครับก็น่าจะเป็น น้ำมินครับดูแล้วเดี๋ยวผมพามาแอบดูครับ
คนหมานประจำปี
คนหมานครับไปไหนหมานตลอดครับน้ำมินครับโอ้ยใจเย็นครับ ดูนะครับผมนี่ครับผม ของน้ำมิน
เรือจากเปราเรือจากเปรา
อันนี้เหลือจากทำกิน ช่วงเที่ยงๆแล้วนะครับผม เลยเหลืออีกท่านหนึ่งครับเดี๋ยวผมจะพาไปแอบดูของน้าตึงครับ ไปแอบดูของน้าตึงครับน้าตึงมีช็อตเด็ดครับวันนี้ ไปแอบดูของน้าตึง นิดนึงครับ เดี๋ยวพามาดูนะครับ นี่นะครับผมของน้าตึง โอ้ได้ไซโบโบ2 โลมาตัวนึงนะครับผม โอเคครับ อันนี้จะเป็นหมายของห้านะครับผม ตัวนี้อยู่แถว วัดจันทร์ศิรินะครับ เพื่อ น้าท่านใดอยากมาลองก็มาได้ครับผม อันนี้ครับผม รอบๆไม้ครับ วันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม